สิบหายนี่ไม่หยาบนะเออไม่หยาบไม่หยาบนะครับทีวีเขาพูดกันยิ่งกว่านี้อีกโอ้โหเดี๋ยวนี้ดูทีวีดิโอ้โหแต่ละช่องแต่ละช่องมันพูดอย่างนี้เหมือนกับเหมือนก็ไม่ไม่เซ็นเซอร์คำพูดกันเลยนะ เออนะครับนี่ไม่หยาบนะครับไม่หยาบถือว่าไม่หยาบนะครับถือว่าเป็นการเป็นคำอุทาน <laughs> เราไม่พากฮะลามกลามกเราไม่อาแปลครับแปลหมายเลขเจ็ด <laughs> ไม่ว่ากันไว้โต้งเว้ยแหมแล้วเออเดี๋ยวว่าผมไม่ว่าหรอกพี่รองโต้งไม่ว่าหรอก ศิริพัฒน์อึ้งดำรงเขาน่ารักแกตาย เออ ศิริพัฒน์อึ้งดำรงเฮ้ยเฮ้ยพระรามเก็บไว้ก่อนไว้เอียง มึงเอาลูกไหลให้มันเต็มก่อนดิเออ เออนักตะกร้อนี่ก็น้องๆทั้งนั้นแหละครับนะฮะ น้องๆผมทั้งนั้นนะครับผมภาคเล่นกับเจ้าเย้าแย่นี่ก็ไม่ถือโทษโกรธกันนะครับถ้าไม่คุ้นจริงๆเนี่ยผมไม่ไม่ภาคแซวมากแล้วครับนะฮะคุ้นทุกคนนะครับเพราะผมนี่ก็เตะตะกร้อมาโอ้โหห้าสิบกว่าปีจนเตะไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับ
เข่าลอยเมื่อกี้สวยครับ เข่าลอยอุ้ยเกือบเข้า
เออเนี่ยพวกนี้เตะมากับผมทั้งนั้นแหละครับ
เข่าลอยอีกลูกเกือบเข้าสวยครับ
เออ นี่ในพระควัตสุริเยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหนี่ ไปไปเอาวัด เอ้ย เข่าไป เออเฮ้ยไม่มีลูกลูกหนักๆไม่มีเลยเหรอไหลไปที่เออไอ้นั้นนั้นยังเหลือศอกอีกลูกอ่ะนั้น
เอ
เออศอกเต็มไปแล้ว
อ พระรามยี่สิบคะแนน
โค้งหลังไอ้เฟื่อง เออหกสิบสี่แล้ว เออ โต้งกับปพเขาบอกว่าโต้งน่าจะหกสิบกว่าเหมือนกันเนาะ เออแต่ละคนนี่ไอเอียงนี่ในเบอร์หกนี่ครับท่านลองทายที่เขาอายุเท่าไหร่เออนะครับเออลองทายที่พี่ลองหมายเลขหกอายุเท่าไหร่ เนี่ยเอียงเบอร์หกเนี่ย เข่าครั้งที่สองครับเข่าครั้งที่สอง